เจ้าถือมัดบ้านป่ะแม่
ฮะ
อันแม่แม่แม่ของเด็กน้อยตายน่ะเขาได้สามตัวตรงๆน่ะสองร้อยเงิน
ว่า
แล้วก็ป้าเขาบ้านเบาน้อยน่ะเขาก็ได้เป็นแสน
คนไหน
เขาสามตัวเนาะ
สามตัวเด็ด
อันแย่ๆที่สามตัวบ่เอา
ไอ้เหี้ยได้เคยมั้ย
ฮะ
ได้เท่าไหร่
ไอ้ร้อยเดียว
ได้สองโตบ่แม่
ได้สองตัวทั้งบนทั้งล่าง ล่างห้าสิบบนห้าสิบ ข้างบนอะไรก็ลูกเขย
เนี่ย
ลูกเขยอยู่รักของเขา
อืม เคยก็ได้
มันสูดเลยมันหันเนาะมันหันแล้วถือผิดตับตับมันหัน
อ้าวมารุ่นได้สวัสดีแท้
สวัสดีคุณยายแย่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีคุณยายแยะร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุด
แก
อัน
ไปแต่ก็จะยามาหาเจ้านั่งจมโมโหอย่างเมื่อกี้เนี่ย
โมโหไปได้สามตัวนี่แล้ว
เป็นยังไงก่อนเป็นยังไง
ไอ้ไอ้ฝาโลงไอ้ยังก็ หกศูนย์สามสิฝาโลงฝาโลงเด็กน้อยนี่กับแมนของลุงอยู่บ้านน้องแวนกับแมน
ค่ะ
ฝาโลงกันเดียวกันเลยแต่ว่าของยายเผาหมู่บ้านเนี่ย จักสีเขาบ่เขาเด้อ ยายในบ้าน ตัด
อันบอกบอกความหลังความก่อนบางหันก่อนคือนั่งศูนย์เต้นตื้อแป้น
ศูนย์มันมาได้สามโตน้ำบ้านเขานี่
คือเต้นตื้อแป้นตับตับอยู่เมื่อกี้
เสียใจแฮะ
ตั้งกล้อง
เสียใจ
เหลือ
บ่ทัน
หก
ใจ
ซื่อๆเด้ว่างั้น
ศูนย์สามเนาะ
มันเหลือใจ
ลงรถได้เห็นแตะเทือกว่ะ
เออหกศูนย์สามแล้วว่ะ
บัดนี้บ่บ่ได้ซื้อน้ำมันเลขที่เว้ากันเรื่องฝาฝาโลงเนี่ย
อ่า
ซื้ออันนั้นมาที่เด็กน้อยบอกมู่เจ้าว่าปิดคลิปน่ะนะ
ก่อนก่อนปิดคลิป
เออก่อนที่เจ้าสิปิดคลิปน่ะที่ที่เออ
ซื้อเรือสามศูนย์ศูนย์สามมา
ที่ถามว่าไอ้ลาได้เลขตัวไหนมันบอกว่าสามศูนย์น่ะนะ จำคำนั้นแหละมัน เหลือใจหลาย บ่ได้เลขบ่ได้สามตัวนั่นพอ
ซื้อสามศูนย์ร้อยนึง อยู่แล้ว
บ่ได้
เนี่ย
ศูนย์สามห้าสิบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสิบ
โอ้
เลยได้ถึงบนถึงล่างได้ร้อยนึงว่าหันนั่น
ลูกปลาลุง
เลข ฝาโลงนั่นบ่ได้เอา
ไม่ได้เอา
เอากับเลขเด็กน้อยบอกปิดคลิปมื้อนั่นล่ะ
อ๋อ
อันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นได้กับอันลูกเขย เพิ่นว่ารถน้องสาวเพิ่นจอดอยู่นี่มีรถมาตามดากทะเบียนเพิ่นนั่นน่ะ ก็เลยซื้อน้ำลูกเขยลูกเขยเพิ่นได้สามร้อยบาท ลูกเขยน่ะติดตื่นสองงวดติดกันแล้วเด้ งวดก่อนเขาได้เงินไอ้สามโต
ครับ
ก็ได้เป็นแสน
ไอ้ทะเบียนรถคันนี้บ่แม่นบอก ว่าอยู่
ทะเบียนคันนี้แหละลูกสาวอยู่เกาหลีครับลูกเขยอยู่ฉะเชิงเทรานั่นงวดก่อนอ่ะพี่เพิ่นถือไอ้หยัง
ทะเบียนน่ะสามตัวเลย ห้า
เก้าห้าสาม
สามเก้าห้าบ่
สามเก้าห้า
เออสามเก้าห้า บัด
ทะเบียนรถอันไหน
นี่เด้จอดอยู่ข้างหลังนี่เด้
ห้านี่ยังก็
อัน ทะเบียนนี่มันเก้าห้าเก้าห้าเก้าสาม เนี่ยแต่ว่าลูกเพิ่นไปไล่ไปจำผิดเพิ่นเลยเอา
สลับกันเลยไปถึงสามตัวตรงเลยบาทนี่
สลับก็เลยได้ถือสามตัวตรง
ดวงที่ถึงเนาะ
อืมคนนี้เขาว่าโอ้ย แต่ว่าไอ้เลขฝาโลงที่เว้ากันมื้อนั้นแล้วนี่มันบ่ได้ซื้อสามตัวเสียดายเนาะ
ตรงๆเลยบ่แม่
หกศูนย์สามแม่
หกศูนย์สาม
ที่มันออก
หกแล้วพ่อเป็นตะเลียใจเป็นตะเทือบตีนใจ
ศูนย์สาม
โอ้
มาหัน
มาหอดแล้วเป็น
ว่ามาหันก็ยุ่งเสีย
โอ้ยมา
เจ้าเห็นบ้างเห็นบ้าง
ห้าบาทก็ได้เงินหมื่นนั่นอยู่นี่เนาะแม่
ลงรถได้
โอ้ย
เนาะ
อันจังไหนบ่คืออยากซื้อนะก็บ่แม่นมื้อนั้นลูกค้าหลายบ่ายบ่ายโมงครึ่งโทรไป หาเจ้ามือนะเขาว่าเขาส่งหมดแล้ว ว่าใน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 หยังก็ อันในเว็บในหยังอะนะ
เออ เออ
ถามว่ามีอันพ่อไอ้หลานลงให้ได้บ่ทันทีโทรติดต่อไป ถ้าว่าเป็นอันเก่า อัน ก็บ่คิดว่าสิซื้ออันสามตัวนั่นเด้ บ่ายสองเนาะลูกค้า
วันนี้ วันนี้งวดงวดนี้ลงรถมาถาผีตะแลตับตับนี่แสดงว่าได้ได้อีกแล้ว
เห็นหน้าปุ๊บเราเห็นกล้องมาอุ้ย ลูกสาว กำลังบอกกับลูกสาวอยู่เกาหลีเดี๋ยวเมื่อกี้
ว่า
อัน โอ้ย ยูทูบเบอร์อหย่างมาอีกแล้วกล้องมาลงมา ลงเลยเขาได้เริ่มไหม
ตื่นกล้องบ่จ้า
วันนี้แม่จะได้มาฝากพี่น้องเพิ่น
ฟัง
วันนี้มี
เลขฝาลงตัวเองก่อน
เอางวดนี้งวดนี้ค่ะ
งวดนี้ งวดนี้ก็บ่มีโตสิซื้อดอกสิซื้อน้ำเลขไออายุยายที่ตายเผาเมื่อวานนี่แหละตักบาตรมื้อเช้านี่ ไอ
กับฝาโลง
อ๋อที่มันจุดตั้มตั้มมันมื้อเช้านี่บ่
อัน อันอันอันตักบาตรได้มื้อเช้านี่
ผู้เฒ่าคนตักบาตร
ได้ยินเสียงอันตั้มตั้มได้ก่อน
ตักบาตรผู้เฒ่าเผาเผาทั้งวันนี่
อัน บ้านเลขที่เราเก้าห้า
เก้าห้า
อายุเรา อายุเรา เจ็ดสิบห้า
อายุเจ็ดสิบห้า
เลขฝาโลง
เจ็ดห้า
เลขฝาโลง
เลขฝาโลงนั่น สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
เลขฝาโลง
เก้าห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าสองนี่ประมาณนี้แหละ
สองห้าเจ็ด
เออ
ค่ะ
เอาสามตัวนะ
คนจิกลับเอาดอกสามตัว
นี่ละอันรอบพีชนี่ละไม่ได้สามตัวตรงจ้า
อันนี้ล่ะอันของยายที่ตักบาตรมื้อเช้านี่
แนวทางจากยายแยะ
โอ้ กล้องเต็มเลยยายแยะ
ยายแยะดังแล้วดังใหญ่แล้ว
เป็นดาราแล้วถูกหวยทุกงวด
ถูกทุกงวดบ่แม่
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายแยะนะครับมาเลย
โอ้ย
งวดบางหีบางหันน่ะศูนย์คักเนาะ
ศูนย์แห่กันมันบ่ได้อันสามโตเนาะอันหกศูนย์สามแม่จังได๋บ่คิดเอานำเขาเนี่ย
นี่ไปงานมาแม่นเขาเจ้าได้มาทุกคนบ่แม่
ได้หกศูนย์สาม
ถามว่าพี่น้องอยู่ในบ้านน่ะนะงานที่ติดกับงานงานศพน่ะ
ค่ะ
บางคนเขาบ่ถือจักบาท บางคนก็ถือคนละสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
โตอีหยังซะว่า
มันก็อยู่ที่ดวงไผดวง
ผู้ผู้บ่
ว่าว่าเขา
มันนั่นเนาะ
มีดวงก็บ่ซื้อ
ลืมเออ ก็เป็นจังซั่นซั่นเนาะแต่ว่า
ดวงใครดวงมัน
แต่ว่าพี่น้องเขาหมู่หมู่พี่น้องทั้งพ่อเขาคนบ้านเบาน้อยน่ะ เขาพากันสืบเขาได้หลาย
ถึงหมดบ้านบ่นั่น
เออเขานั้นเขาว่าถือกับ
เอาเขียน นี่เขียน
ค่ะ
ฝาลงนี่อย่างก็เราบอกว่า
เอาเอาฝึกสามตัวเลย
ฝาลงย้ายที่ว่าเขาหมู่บ้าน
สามตัว ตัวไหนก็ย้าย
มือมือเศร้านี่ไปใส่บาตรถามเขาอีกว่าฝาโลงอีหยังคือว่า สองห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าสองอะไรประมาณนี้แหละ
เอาสองห้าเจ็ดอ่ะ
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
เออ
เอาพี่น้องไปสลับเอา
เนาะ
ถ้าถ้าเขาเขาบอกมาจำนี้แต่ว่าอายุเราเจ็ดสิบห้า
อายุเจ็ดสิบห้า
บ้านเลขที่เก้าห้า
บ้านเลขที่เก้าห้าเอาเขียนบท
กะจีซื้อแบบแต่กะจีซื้อน้ำเพิ่นประมาณนี้แหละ
ซื้อตัวใดค่ะ
เยอะแยะสินักตัวไหนเอาเน้นๆมักตัวไหน
มักตัวใดค่ะ
ได้
ที่สุด
ดังแล้ว
ยาย
เนี่ยเยอะแยะ
ยายแยกกะสิบ่ถิ่มบ้านเลขที่เจ้าของดอก
เออบ้านบ้านเลขที่
คือเก่าและล่ะมายามใดก็เว้าบ้านเลขที่เจ้าของตลอด
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่แย่ๆนี่ก็
บ้านเลขที่ข้าง
ไหนอะไรคะ
บอกดู
ข้างในคุณน่ะเมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวว่า
ครับไปนะครับ
มีคนหาของมาโยนให้เนี่ย
ค่ะ
อันมีคนหาของมาโยนใส่ให้บ้านเลขที่เกี่ยวพันกับบ้านเลขที่ของอันอีแม่ที่อยู่ติดกันนำบ้านเลขที่แม่น่ะสี่สองบ้านเลขที่เจ้าของหนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกกับสี่สอง
อืมก็
วันนี้ล่ะน่าจะ
แยก
เท่านี้ละอันความคิดไว้ในใจว่ากี่ซื้อเด้นี่แต่ว่าจะบัดเวลาหอดมือมา
สี่สอง
<laughs> แล้วจะไปทั่วทิศทั่วแดนบ่แม่นหรอกบ่ใครมีเวลาได้ซื้อเลขเลย
มันเมื่อจังสั้นพันคนลูกค้าหลายเตี้ย
ลูกค้าล่ะเอออันนี้มื้อวันเสาร์มื้อก่อนนี่
มันเล่น อ่า
โอ้ลูกค้าหลายมื้อวานนี่บ่ได้ขายอันแฟนเพิ่นขายเลี้ยงงัวอยู่นี่เพิ่นว่าโอ้ยลูกค้ามาอย่างหลายเฮาสิมาเฮาก็อยากอันหยุดเบิ่งงานศพซอยเขาเนาะเขา
บอกเขามาโอ้เขียนตรงๆแต่ละบาท
คนงามเขียน
เอา
พี่น้องเดี๋ยวก็
เนาะ
อิหยัง
ถ้างั้นไม่มันสิได้ชัดๆนะ
ขาคน คุณเขียนอยู่
มันจงสวย
สองห้าเจ็ด
มันจังสิบ่ได้เหลียใจเพื่อตีเพื่อน
ก็ ไหนเราก็คือเออก็บอก
ยาแยะนะคะ
ก็บอกไปแล้วล่ะแต่ว่าตัวเลขเดี๋ยวถามเพิ่นขึ้นมาได้พี่น้องเขียนเขียนว่า
จังบ่ได้เหลือใจมันบ่ค่ะงวดที่แล้วยายเหลือใจมันบ่
เอา
เหลือใจแฮง
ไงยายต้องโชว์เนี่ย
ๆเออให้ยายเราโชว์จักบาทเนี่ยเอา
อันนั้นอันนั้นคนคัดหนังสืออยู่
ที่แล้วยายเหลือใจ
แม่แม่จับให้จักบาทได้แม่
เขียนแล้วแหละ
เออจับ
จับให้จักบาทเนี่ยเอา
แล้ว
เออเอ้ยพ่อ
ด้วย
จับจังชี้
เอ
โอ้ย
อคุณยายแยะค่ะ
จับเลยแน่นอน
ตัดมาน้องบาท
นี่คือ
เด้งเด้ง
นี่คือ คุณยายเล่ามักบออันสี่สองกับอันหนึ่งหกโอ้บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่อีแม่กับเลขที่เจ้าของเฮียนติดกันน่ะนะ
ว่าคนเอาของไปให้ติ
แต่
ว่าฝันเมื่อคืนว่ามีคนเอาของหาของไป
อืม
ส่งฮอดบ้าน
ส่งโยนให้แล้วก็หันหนี
อืม
เจ้าของก็รับไว้อยู่ของน่ะ
ห่วยว่าแม่นสิแม่นหรอบ่แต่ว่าดวงนี่มากับเลขฝาโลงเนาะ
ก็แล้วแต่
เคยเข้าสามตัว
แล้วแต่แล้วแต่สิฟังเบิ่งลูกเบิ่งเต้านำเพราะว่า
โอ้
อันอันเก่าอันเจ็ดเก่าบางหันได้ก็ลูกได้ยินลูกสาวบ่อยฟังว่าอีหยังลูกอันรถของน้องแฟนเพิ่นนะ
จ้า
อันจอดไว้แล้วมีรถไปตามดาก
จ้า
ทะเบียนเพิ่นมันเก่า
แล้วเดี๋ยวจะฟัง
จ้า
นั่นแหละ ก็เลยซื้อ
จ้า ก็เลยได้
ทิม ก็เลยได้แล้วก็มาอันเด็กน้อยบอกที่ว่าอันนั่นล่ะสิปิดคลิปนั่นน่ะถามเด็กน้อย
นี่แหละเด้อพี่น้อง
จ้า
มากินก๋วยเตี๋ยวว่าได้เลขตัวใดบักลาเลขออกตัวใดมาสามศูนย์ปานสิบ่เดาเอามันก็ตอบจังซี่แหล้วเนาะมื้อนะ
แต่ดวงมากับเด็กน้อย
เออก็พอดีมันเข้ากับเลขฝาโลงเนาะไอ้สามศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งทางทางนี่